กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนหมู่เก้าตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกถวายเป็นราชพลีในรัชกาลที่สิบ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า วิถีชีวิตคนไทยแต่ไหนแต่ไรมา มีความผูกพันกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างแนบแน่น วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจิตอาสาพัฒนาชุมชนหมู่เก้าตำบลบึงพระจังหวัดพิษณุโลก ได้มารวมตัวรวมใจกันพัฒนาถนนหนทางตรอกซอกซอยในหมู่เก้า ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เหล่าจิตอาสาได้ทยอยมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือในการพัฒนาชุมชน ชุมชนหมู่เก้ามีพื้นที่กว้างขวาง งานพัฒนาชุมชนจึงแบ่งวันและเวลาทยอยทำมาเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบ จากการสังเกตบรรยากาศกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนในครั้งนี้เป็นไปด้วยดี ชาวชุมชนส่วนหนึ่งได้มีส่วนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งแรงกายและทุนทรัพย์ อันเป็นเหตุให้กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนหมู่เก้าลุล่วงไปด้วยดี บนความภักดีอันมีต่อสถาบัน หากจะพูดถึงสถาบันหลักของสยามประเทศ เราต่างรู้ดีว่าเป็นคุณูปการต่อการดำรงความเป็นไทยมาช้านาน สมควรที่ปวงชนชาวไทยยังดำรงไว้ซึ่งสถาบัน ผู้ใหญ่ภาคภูมิภัทรวัชชัย ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลบึงพระ ได้เล็งเห็นความสำคัญต่อการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนหมู่เก้า จึงได้เป็นผู้นำนำพาลูกบ้านพัฒนาชุมชนหมู่เก้า ด้วยความยินดีที่จะได้น้อมถวายเป็นราชสักการะ แด่พ่อหลวงปวงชนชาวไทย
มีชาวบ้านร่วมบริจาคอะ
ครับผม สนับสนุนเครื่องดื่มให้กับ นักพัฒนาหมู่ที่เก้าของเรานะครับก็ขอขอบคุณ ผู้ที่ให้ความ บริจาคสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มขอบคุณครับ ก็หมู่บ้านหมู่ที่เก้าของเรานะครับ ก็ วันนี้เป็นการ พัฒนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลวันพระราชสมภพ ในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะครับ ก็ ให้ทุกบ้าน ชาวบ้านจิตอาสาร่วม กันพัฒนากับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าของเรา ในวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาช่วยกันพัฒนาหมู่ที่เก้าของเรา จะได้สวยงาม แล้วก็ น่ามองน่าอยู่ครับผม สนับสนุนเป็นเครื่องดื่มและค่าอาหาร พัฒนาให้กับหมู่ที่เก้าของเรา
กิจกรรมในวันนี้ส่วนหนึ่งของผู้ปกครองได้นำพาลูกหลานเข้าร่วมรับรู้บรรยากาศ ซึ่งเท่ากับเป็นตัวซึมซับสิ่งดีๆเข้าไปสู่มโนธรรมสำนึกของเยาวชน งานพัฒนาประเทศ จำเป็นต้องเริ่มจากครอบครัวและชุมชน เราหวังว่า กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนหมู่เก้าครั้งนี้และครั้งต่อๆไป จะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้พฤติกรรมแห่งการเสียสละ อันจะเป็นแม่แบบให้ชนรุ่นหลัง ยึดเอาเป็นเยี่ยงอย่างพัฒนาตนและประเทศชาติต่อไป ในนามผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลบึงพระ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้
อย่าลืมไปทานข้าวด้วยนะพี่นะ
เนื่องในวันเกิดรอสิบเราก็ได้พัฒนาหมู่บ้านหมู่เก้า เราร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนานะครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่มาช่วยกันจิตอาสากันทุกท่านนะครับ